สวัสดีครับ ผมช่างน้อยไมโครไพล์นะครับ วันนี้เราพามาชมโรงหล่อเสาเข็มนะครับที่นี่ ใกล้ๆกับวัดเจดีย์หอยนะครับ เป็นสาขาสองนะเป็นสาขา บ่อเงินนะครับ เป็น ที่นี่เป็นเขตตำบลบ่อเงินนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ ที่นี่เป็นโรงใหม่ที่เราผลิตขึ้นมานะครับ ก็ ตอนนี้ผลิตอยู่ที่ห้าร้อยท่อนนะครับ ต่อไปเราจะผลิตให้ ให้ได้ประมาณหนึ่งพันท่อนนะโรงนี้ที่เราทำเตรียมไว้นะครับ ก็คือเนี่ยเราโรงงานเราเราผลิตครึ่งเดียวนะครึ่งเดียวก็ยังได้ห้าร้อยนะ ในส่วนที่เหลือก็น่าจะได้อีกห้าร้อยแบบสบายๆนะครับโรงนี้ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ อันนี้เราจะให้ดูให้ดูเหล็กก่อน ตอนนี้เราใช้เป็นเหล็กตัวนี้ ใช้เป็นเหล็กตัวนี้นะ แปดมิลความหนา นะตัวนี้เป็นแปดมิลนะครับหน้าตักแปดมิล แล้วก็ ตัวแผ่นเพจนะตัวแผ่นเพจจะอยู่ที่สี่มิลนะครับ ตอนนี้มีสต็อกเยอะมาก ไอ สิบแปด น่าจะประมาณ สองพันกว่านะตอนนี้ประมาณ สองพัน กว่าท่อนนะครับ เดี๋ยวให้ชมให้ชมแผ่นเพจนิดนึงนะตัวนี้แผ่นเพจ แผ่นเพจของเรา ความหนาสี่มิลนะให้นี่ให้ดูความหนาหน่อย นี่ครับ ความหนาสี่มิลนะนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสต็อกกันนะครับ ตอนนี้เรามีสต็อกอยู่ประมาณสองพันกว่าท่อนนะ ทั้งหมดนี้เลยนะทั้งหมดนี้เป็น ไอ สิบแปดทั้งหมดนะ ไล่ดูตั้งแต่นี่เลยครับ ยาวนี่นะครับ แล้วก็ทางโน้น เราก็จะมีข้างหน้านะข้างหน้าโรงงาน จะเป็น ไอ สิบแปด ทั้งหมดเลยที่นี่นะครับ ตอนนี้แม่พิมพ์ ไอ ยี่สิบสองเรากำลังผลิตเพิ่มนะครับตอนนี้ กำลังสั่งเหล็กมาประกอบแม่พิมพ์ ไอ ยี่สิบสอง อยู่นะครับตอนนี้เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับกับทีมงานช่างน้อยไมโครไพล์ เราจะมีสาขา อ่ากวาง คลองขวางบนนะครับเป็นสาขาหนึ่งที่เราทำที่นู่นจะผลิตตัวเครื่องตอกด้วยแล้วก็ผลิตเสาเข็มด้วยนะครับสำหรับที่นี่ก็จะผลิตแค่ เฉพาะเสาเข็มอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็เข้ามาชมหรือว่าติดต่อมากับทีมงานช่างน้อยไมโครไพล์ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม สี่ แปด เจ็ด หก หก นะครับสวัสดีครับ